สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบ Catalog ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะมีคำถามที่ไม่เหมือนกัน บางคนนะครับไม่เข้าใจเลยว่า Catalog นั้นมีไว้เพื่ออะไรนะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ผู้ใช้เนี่ยนะครับ จะต้องรู้นะครับมีความจำเป็นต้องรู้จักอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับ แคตตาล็อกนะครับเป็นฐานข้อมูลรูปแบบหนึ่งนะครับมีไว้เพื่อจดจำว่าภาพถ่ายนั้นถูกจัดเก็บไว้ที่ไหน หรือมีการปรับแต่งแก้ไขอะไรไว้บ้าง โดยที่แคตตาล็อกจะไม่มีการแตะต้องกับภาพถ่ายต้นฉบับเลยนะครับเหมือนเป็นตัวยึดโยงว่าอะไรอยู่ตรงไหนนะครับบางคนใช้โปรแกรมมาปีๆก็ยังรู้สึกกลัวทุกครั้งที่ต้องโยกย้ายหรือว่าจัดการนะครับไปยุ่งกับแคตตาล็อก ทั้งที่จริงแล้วสิ่งนี้มีประโยชน์และเป็นคุณสมบัติที่โปรแกรมมีไว้เพื่อให้เกิดความเป็นระบบระเบียบในการทำงานอย่างมากๆเลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำถามนะครับที่ผมได้รับมาเกี่ยวกับแคตตาล็อกนะครับคำถามแรกนะครับเริ่มทำงานครั้งแรกกับแคตตาล็อกเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับผมจะให้คุณดูตัวอย่างนะครับเมื่อเราเปิดโปรแกรม Lightroom Classic ขึ้นมาเนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับต้องผ่านไปให้ได้ก็คือการกำหนดแคตตาล็อกขึ้นมาก่อน ซึ่งเขาจะถามว่าให้เราสร้างด้วยชื่อว่าอะไร และวางไว้ยังตำแหน่งไหนนะครับ วิธีการก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เพียงแค่กำหนดชื่อแล้วระบุตำแหน่งก็เพียงพอนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะผมมีหมายเหตุสำหรับผู้ที่ใช้ระบบปฏิบัติการที่ไม่ตรงกันนะครับสำหรับคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับของคุณจะเป็น backslash users นะครับตามด้วย backslash ชื่อของผู้ใช้ของคุณบนคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น จากนั้นก็เป็น backslash pictures นะครับตามด้วย backslash lightroom นะครับแต่ถ้าเป็น Mac นะครับระบบปฏิบัติการ Macintosh จะเป็น slash users นะครับตามด้วย slash ชื่อผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นของคุณนะครับตามด้วย slash pictures แล้วก็ slash lightroom นะครับคำถามต่อมานะครับถ้าจะอัปเดตแคตตาล็อกให้เป็นรุ่นปัจจุบันเนี่ยนะครับมันมีผลอะไรไหมนะฮะมันมีผลอะไรไหมบางคนทำในเวอร์ชันเก่า แล้วพอมาเปิดในเวอร์ชันใหม่ มันจะมีคำถามเด้งขึ้นมาว่าคุณจะต้องอัปเดตแคตตาล็อกนะครับทุกๆ ครั้งเนี่ยนะครับที่มีการอัปเดตเวอร์ชันให้กับ Lightroom Classic ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเสถียรภาพนะครับของแคตตาล็อกซึ่งคุณจะทำงานกับแคตตาล็อกได้ดีนะครับและไวต่อการเข้าถึงมากกว่าเดิม เพราะมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะในแต่ละเวอร์ชันเนี่ยย่อมมีการปรับปรุงเสถียรภาพและการทำงานให้ดีขึ้นนะครับเพียงแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าแคตตาล็อกที่ถูกอัปเดตอย่างคุณทำใน Lightroom เวอร์ชัน6นะฮะแล้วมาเป็นเวอร์ชัน7เนี่ยเวลาคุณจะเอาแคตตาล็อกของคุณไปทำงานถอยหลังกลับไปยังเวอร์ชันก่อนหน้า จะไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ ต้องบอกตรงนี้ไว้ก่อนนะครับคำถามต่อมานะครับการทำให้แคตตาล็อกเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเครื่องนะครับ การ Optimize Catalog เนี่ยนะครับ มันมีอยู่ 2 อย่างคือทำให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเครื่องนั้นจริงๆ กับทำให้เหมาะสมตามความคิดของเรานะฮะสำหรับการทำให้เหมาะสมตามความคิดของเราเนี่ยคุณก็อาจจะไปตั้งค่าเอง แต่สำหรับคนที่ไม่รู้เลยนะครับ ให้ไปที่ไฟล์นะครับ จากนั้นเลือก Optimize Catalog นะครับ กระบวนการนี้นะครับตัวโปรแกรม Lightroom Classic เขาจะปรับให้โปรแกรมมีความเข้ากันได้กับสภาพแวดล้อมของเครื่องโดยการตรวจสอบ CPU แล้วก็กราฟิกการ์ดนะครับ เพื่อให้ทำงานได้อย่างราบรื่นภายในโปรแกรมระหว่างการใช้งานเท่านั้นเอง มีแค่ 2 ขั้นตอนง่ายๆ คือไปที่ไฟล์เลือก Optimize Catalog นะครับคำถามต่อมานะครับ การบริหารจัดการแคตตาล็อกสำหรับอนาคต หลายคนอาจจะสงสัยว่าแคตตาล็อกเนี่ยมันมีไว้จดจำนั่นนู่นนี่นะครับ แล้วก็มี Preview File ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการเรียกใช้งานแคตตาล็อก ทีนี้เนี่ยเมื่อเราทำงานกับภาพไปเรื่อยๆนะครับ แคตตาล็อกก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้น นะครับเพราะภาพมันเยอะนี่ใช่ไหมทีนี้จะทำงานอย่างไรสำหรับตัวผมเองซึ่งเป็นผู้สอนนะครับก็จะใช้แคตตาล็อก1แคตตาล็อกใน 1 ปี พอปีถัดไปเนี่ยผมก็เลิกใช้แคตตาล็อกตัวนั้น โดยการเอาโยนไปไว้บนฮาร์ดดิสก์ภายนอก เพราะว่าผมทำงานบนโน้ตบุ๊กใช่ไหมฮะพื้นที่มันไม่เยอะนะครับพอพ้นไป 1 ปีเนี่ยนะครับถ้าจะให้ทำงานกับแคตตาล็อกเดิมอีกมันก็จะเริ่มช้าลงเพราะข้อมูลมันเยอะไงผมก็เลยจะตั้งชื่อแคตตาล็อกตัวนั้นให้เป็นแคตตาล็อกของปีปีนั้นไปเลยนะฮะแล้วก็ทำการย้ายปกติแล้วเนี่ยนะครับแคตตาล็อกมันก็จะเป็นโฟลเดอร์แล้วก็โยนโฟลเดอร์นั้นย้ายไปไว้ฮาร์ดดิสก์ภายนอกเลย ซึ่งการทำแบบนี้แหละครับเวลาเปิด Lightroom ขึ้นในครั้งต่อไป มันก็จะถามว่าแคตตาล็อกได้ถูกโยกย้ายไปคือมันหาไม่เจอ วิธีการก็คือระบุพื้นที่นะครับระบุตำแหน่งให้มันซะนะครับว่าแคตตาล็อกตัวนี้ได้ย้ายไปอยู่ฮาร์ดดิสก์ภายนอกแล้วนะแล้วทุกอย่างก็จะกลับเข้ามาเหมือนเดิม ซึ่งจริงๆ แล้วในแคตตาล็อกนะครับมันจะมี 2 อย่างที่คุณต้องจดจำด้วยกันที่สาเหตุที่มันมีขนาดใหญ่เพราะ 1 มันจดจำในรูปแบบข้อมูลโค้ดหรือตัวอักษร เช่นข้อมูล Metadata ของภาพค่า EXIF นะครับการตั้งค่าต่างๆ หรือว่าสเกลว่าที่ไหนแต่งภาพไว้ประมาณไหนอะไรยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็น preview file นะครับ preview file เป็นการดูภาพแบบผ่านๆน่ะคือถ้าคุณไม่ได้ไปคลิกซูมภาพนั้น หรือกำลังแต่งภาพนั้นจริงๆนะครับมันจะมีไฟล์จำลองขึ้นมา เราเรียกตรงนี้ว่า preview file นะฮะตัว preview file จะทำให้ Lightroom ทำงานเร็วขึ้น ในขณะที่คุณยังไม่ได้ทำงานกับภาพนั้นเต็มๆ เพราะถ้าให้ Lightroom โหลดข้อมูลภาพเต็มๆ ทุกภาพที่คุณดูผ่านๆไปเนี่ยมันจะใช้ข้อมูลมหาศาลมากนะครับเขาจึงต้องมีระบบนี้เอาไว้นะฮะการบริหารจัดการแคตตาล็อกสำหรับอนาคตจึงเป็นเรื่องจำเป็นที่คุณจะต้องคำนึงถึง ถ้าคุณทำงานกับภาพปริมาณมากๆ หรือรับงาน คุณแทบจะต้องตั้งแคตตาล็อกไว้สำหรับงานนั้นโดยเฉพาะเลยก็ได้นะฮะดังนั้นก็ดูตามความเหมาะสมว่าคุณทำงานเยอะแค่ไหนอย่างผมเนี่ยปีปีหนึ่งถึง 2,000-3,000 ภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะผมก็ใช้ปีนะครับ1ปีต่อ1แคตตาล็อกนะครับ